วัสดีครับ ก็วันนี้วันที่สองนะครับของการฝึกงานที่อโรคยศาสตร์คำประมงใช่ไหมครับพี่ไอ
สวัสดีค่ะ
ใช่เป็นเป็นเช้าที่สดชื่นเนาะพี่ไอ
ใช่ตื่นมาไม่รู้สึกเหนื่อยเลย รู้สึกแบบว่า เอ้ย ขนาดหลับหลับตื่นตื่นหลับเป็นพักๆ หันหน้ามองกันแล้ว เอ๊ะ ตื่นมาก็ยังไม่รู้สึกเพลีย ขนาดขับรถมาตั้งไกลมาก ตั้งเก้าชั่วโมงค่ะ
จริงเจ้าว่าอากาศมันดีด้วย
ใช่ รู้สึกดีมาก
เนาะเนี่ย ตอนนี้ประมาณหกโมงยี่สิบนะครับ อากาศก็แบบดีเนาะไม่ได้แบบหนาวมาก แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะหมายถึงว่าตอนเช้าก็
จะบอกว่า
อากาศดี
ข้างบนรู้สึกว่า คือแอร์มันเริ่มทำงานตอนดึก แล้วพัดลมก็มาอย่างแรง หนาวมาก นอนห่มผ้ากันทุกคน
ใช่ครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันพี่ไอ
ไม่แน่ใจอะโจ้ ลองไปดูข้างหน้าก่อนไหม
ใช
คนไข้น่าจะตื่นกันหมดแล้ว
่
เพราะเขามีทำรอบหกโมง
ครับ
กับหกโมงครึ่ง ดังนั้นเรานำก่อน เราเป็นด่านหน้านำเพื่อนไปก่อน
เราจะไปนั่งสมาธินะครับ
เดินจงกรมด้วยค่ะ
ใช่เดินจงกรมด้วย
พร้อมค่ะ
โอเคครับ
แต่ก่อนก่อนเดินผ่านนะคะ ขวามือจะเป็นโรงวัว โรงเลี้ยงวัว
ใช่ ซึ่งเป็นของที่นี่เลยนะครับ ของวัดคำประมงเลย
ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็น pet therapy นะคะ ที่เมื่อคืนเราไม่ได้เข้ามาค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนมันดึกเกินไป วันนี้เราอาจจะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมช้ม
โอ ต้องมาเดี๋ยวพามาดูนะครับ
โอเคค่ะ ยังไงเราต้องมาให้ถึง
ใช่
บรรยากาศดีมากเลย เหมือนบ้านต่างจังหวัดเลย
ใช่เหมือนโฮมสเตย์เนาะแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับเนาะแต่ละที่ก็จะเป็นตึก
ใช่
ไม่ใช่ตึกนะครับ คล้ายๆเป็นบ้านเนาะที่สำหรับดูแลผู้ป่วยนะครับ
อุ๊ย อันนี้สวยมากเลยค่ะโจ้
ใช่ เดี๋ยวตอนเย็นผู้ป่วย
เป็นบ้านไม้
ก็จะมาทำกิจกรรมต่างๆก็จะมีเวลาอยู่นะครับ
อันนี้เป็นรถแข่งค่ะ โอ้โห ของไม้ใหญ่มาก
ใช่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับเนาะเดี๋ยวไปเจอกันครับบรรยากาศนะครับทุกคน อันนี้ที่พีระมิดนะครับ พลังงานเนาะใช่ บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนแต่เหนื่อยครับ เดี๋ยวเรามาเดินจงกรมกันนะครับ เช้านี้เนาะหกโมงครึ่งนะครับ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช่
ของเต้เรื่องของ มาค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีรองเท้า
สวัสดีค่ะ ไม่มีรองเท้าแตะเหรอ อ๋อ อืม เอาถอดรองเท้า
ตอนนี้นะครับก็หลังจากที่เราทำ walking meditation นะครับเราก็มาล้างเท้า มาเดินดูสวนต่างๆนะครับ ให้ได้เห็นถึงการสัมผัส น้องใหม่เป็นไงบ้างการ walking
ค่ะ ก็ทำให้เราได้สตินะคะ
อืม
แล้วก็อยู่กับตัวเองค่ะ
ใช่ อันนี้เห็นด้วยเลยนะครับเนาะเวลาเราทำกิจกรรมอันนี้ตอนเช้านะครับ ซึ่งใน area เนี้ยครับมันก็จะเป็นของป่าป่าไผ่เป็นพื้นที่เราได้สัมผัสพื้นนะครับ เวลาเราเดินก็คืออาจารย์จะบอกจะบอกเสมอว่าเราต้องโฟกัสอยู่กับปัจจุบันเนาะ
ใช่ค่ะ
คิดอะไรก็คืออย่าไปกังวลกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นอยู่กับปัจจุบัน
จักรยานเขาบ้าง
เราเดินอยู่ เราทำอะไรอยู่นะครับ
เอาไปสิ
เราเดินเราทำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโฟกัสว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ โดยการถอดรองเท้านะครับ ให้สัมผัสถึงพื้นดิน พื้นหญ้า สัตว์ มด ผึ้งต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากเวลาเราทำกิจกรรมนี้ มันทำให้เรารู้สึกสงบ บางทีเราอาจจะไม่สงบ แต่ก็อย่างน้อยๆ เราก็จะได้จุดโฟกัสนิดนึงที่มันดีขึ้นนะครับ อย่างที่อาจารย์เรียนแจ้งการฝึกอาจจะต้องใช้ระยะเวลากว่าเราจะจิตเราจะนิ่ง เพราะว่า
ใช่
ถ้าเราไม่เคยฝึกมาก่อน มันก็จะทำให้เราแบบ
ครั้งแรกครั้งแรกเราก็แค่รู้ว่าวิธีการเดิน
ใช่
เราจะ concentrate ยังไง เราจะก้าวยังไง เรากำหนดจิตที่ตรงไหนอันนี้แค่รู้ตรงนี้พอแล้วก็ต้องฝึก
ใช่
ถ้าไม่ฝึกเราก็จะไม่นิ่ง
ใช่ครับมัน
ดังนั้นคือเป็นการพัฒนาจิตใจเราไปด้วยค่ะ
ใช่ โดยส่วนตัวโจ้ก็มองว่ามันทำให้เรานิ่งขึ้น ก็ปกติโจ้เป็นคนแบบ alert ยุกยิกอะหยุมหยิมยุกยิก แต่พอมาทำตอนเนี้ย
คือคิดหลายเรื่องในเวลาเดียวกัน
อ่าใช่
เราไม่ได้แบบโฟกัสสิ่งที่เราทำณปัจจุบัน
พอมาตรงเนี้ย ใช่ มันทำให้เราแบบ concentrate มันทำให้เรานิ่ง ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้นิ่งมากแต่มันก็ทำให้เราพัฒนาขึ้น
เรื่องที่เลือกให้นิ่ง ใช่ค่ะ
นะครับ
ต้องกลับไปพัฒนาค่ะ
ใช่ โอเค ต่อไปเราจะไปนั่งสมาธิ เมื่อกี้เราเป็น walking meditation นะครับ ต่อไปเราก็จะไปนั่งสมาธินะครับ ผ่านพีระมิดนะครับ โอเคครับป่ะ เพื่อนๆนั่งกันละ เฮ้ยที่น่ารักมากเลยอ่ะ
สะบัดล้ม
เขาไว้ตรงนี้เหรอ โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราไป meditation walking meditation แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ห้องครัวกันนะครับ วันนี้ก็ปั่นจักรยานไป อากาศตอนเช้าก็เย็นนะครับ แต่พอสายๆก็จะเริ่มร้อน ร้อนชื้นนะทุกคน เราปั่นจักรยานไปนะครับป่ะอากาศดีอยู่นะทุกคน ว้าว ตึกสีฟ้านี่เป็นตึกคนไข้นะครับ ใช่ ตรงนี้จะเป็นตึกคนไข้หมดเลยครับ โอเคป่ะถึงแล้ว บึบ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 จอดปึ๊บ ไป อันนี้จะเป็นที่ที่ให้พี่เขาเป็นเหมือนพืชเป็นยาสมุนไพรนะครับ ป่ะอืมโอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบา ไม่ได้ยินเสียงพวกเราเลยอ่ะอ่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบา สบายสบายนะคะหายใจลึก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออ ดังดอกไม้บาน
โอ้โห โยกใหญ่เลยนะคะ ดอกไม้เชียงใหม่นะ
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
โอเค เยี่ยมมากเลยนะคะ
ครับก็เป็นกิจกรรมลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะครับ
อ่าตอนนี้เราเข้าแถวกันนะคะจับไหล่คนที่อยู่ส่งความรัก ความเมตตาของเรานะคะ ผ่านฝ่ามือที่อยู่ข้างหน้านะ แล้วก็ให้คิดว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ที่เขาก็อยากจะมีกำลังใจ อยากจะมีพลังใจในการใช้ชีวิตเหมือนกัน หลายคนอาจจะท้อ อาจจะเหนื่อยนะคะ ก็ให้เราได้ใช้เสียงเพลง ใช้ฝ่ามือนี้เนี่ยช่วยเยียวยานะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ
I feel a little happiness of my heart, of my heart, of my heart. I feel a little happiness of my heart.
อ่า ถ้าคิดว่าใจเราสงบเพียงพอแล้วนะคะ ก็ให้เราค่อยๆนวดคนที่อยู่ข้างหน้านะ เบาๆนะคะ อ่า นวดก็นวดด้วยรอยยิ้มนะคะ อ่า นวดแบบจริงจังเลยนะคะ เหมือนอยู่ในอาบนวด อ่า นวดบ่าไหล่หลังนะ เขาอาจจะเหนื่อย เขาอาจจะทำงานมานะคะ ก็ให้กำลังใจ โดยที่เราเนี่ย
ฉันม
ไม่ต้องใช้เสียีงใช้หัวใจนะคะ
ความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะ
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน
คนข้างหน้าสบายไหมคะ ดูสีหน้าเคลิบเคลิ้มนะคะ อ่า มีความสุขนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราก็กลับหลังหันค่ะ เป็นทีของเราบ้างนะคะ โอ้โห นวดแบบมืออาชีพนะคะ โดยเฉพาะนิสิตนะคะ น่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะนะคะ อ่า สบายสบายนะคะ อ่า อ่า หันมาขอบคุณกันหน่อยนะคะ สบายจังเลยนะคะ อ่า นะคะ อ่ะ จับคู่กันเลยค่ะ ใครคู่ใครก็ได้ค่ะ จับคู่กันเลยนะคะ คุณยายด้วยไหม
ไทยสัตว์เชียไทยสัตว์เชียไทยสัตว์เชีย โอ ไทยสัตว์เชียไทยสัตว์เชีย ไทยสัตว์เชีย โอ ไทยสัตว์เชียไทยสัตว์เชียไทยสัตว์เชียเราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เราไม่ตายแล้ว เราไม่ตายแล้ว เราไม่ตายแล้วหัวเราะดังๆอ่ะ
ไปสวดมนต์กันนะคะด้านหน้าเลย